โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Jin HoNo อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับน้องแพนด้าธาตุลมนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ทำ stack ค่อนข้างจะยากพอสมควร แล้วก็ มาสามารถเล่นได้ ทั้ง RTA Seed War แล้วก็ Guild War นะครับผม มันจะโหดยังไงไปดูกันนะครับ โอเค มาดู stat ของน้องแพนด้ากันก่อนเลยนะผม เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า ถือว่า ค่อนข้างสูงนะครับผม Attack อยู่ที่ หกร้อย ห้าสิบเก้า นะครับผม ค่อนข้างไปทาง low นะครับ ส่วนต่อมาเป็น Defense แปดร้อย ถือว่าสูงนะผมเป็น monster สายป้องกันจริงๆนะครับผม ส่วนต่อมาเป็น Speed Speed อยู่ค่อนข้าง low นะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ โอเค ไปดูส่วน rune นะครับผม ส่วน rune ส่วนมากเขาจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ กัน อี เอ็กซ์ View ก็ได้ อี เอ็กซ์ อ่าทำร้ายก็ได้ อี เอ็กซ์ Destroy นะครับผมทำร้ายทำลาย อ่า Max เอช พี ของฝั่งศัตรูนะครับผม ตัวนี้ผมไว้ลงพวก Guild War Siege War นะครับผม พวกสาย heal หนักๆนะครับผมก็เอา Destroy ไปทำการ อ่าทำลาย Max เอช พี ของศัตรูได้นะครับผม แล้วแต่เลยว่าเขาจะใส่เป็นคู่กับอะไร บางคนเน้นแบบกันบ้านก็จะเน้นไปทางด้าน อ่า res เยอะๆนะผม คือต้านทานสูงๆหน่อย แต่ผมเอาไว้บุกเฉยๆนะครับผม ส่วนต่อมา stack ที่ต้องทำนะผม ช่อง สอง เป็น Defense ช่อง อ่า สี่ เป็น Defense แล้วก็ช่อง หก เป็น Defense นะครับผมของผมนะ กะเอา Defense หนักๆเลย เพราะว่าตัวนี้โจมตีแรงตาม Defense นะครับผม บางคนก็อาจจะสลับก็ได้นะผมเป็น Speed ก็ได้ เป็น เอช พี ก็ได้นะครับ หรือบางคนทำเป็นสายขี้ dam ก็ได้นะตัวนี้ ตัวนี้ทำสายขี้ dam ก็ก็โหดนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นบวกหลัง บวกหลัง เอช พี ก็น่าจะ อ่าบางคนก็ทำเป็นเกือบ สองหมื่น ก็มีนะทุกคน เกือบ สองหมื่น Defense สองพัน อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห แม่ง rune นี่พระเจ้ามาก แต่ผมทำได้แค่นี้ครับผม ส่วนมากที่เขาทำกันเป็นสาย damage จริงๆ ก็น่าจะ Defense สองพัน up นะครับผม ส่วน speed ก็ร้อย up แน่นอน บางคนทำต้านทานสูงๆหน่อยก็ ยืนอยู่หลังเกมได้ เก็บเดี่ยวได้ สี่ลุมหนึ่ง เอ้ย หนึ่งลุมสี่สิ ไม่ใช่สี่ลุมหนึ่ง หนึ่งลุมสี่ได้นะครับผม บางทีบางครั้งก็โหดร้ายทารุณเกินไป ถ้าได้ยินเสียงนกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับผม นก นกแถวนี้มันเยอะ โอเค เฮ้ย พอละ ไม่ ไม่รู้ว่าคนดูได้ยินหรือเปล่านะครับผม ผมขออภัยด้วยจริงๆ โอเค ตัดต่อมา นะครับผมไปดู skill ของน้องแพนด้ากันบ้างนะผมว่ามันจะโหดยังไง skill ไหนที่ทำการ โจมตีแบบ defense นะครับผมโอเค โอเคครับเข้ามาสู่ skill ของน้องแพนด้าแล้วนะครับผมมาดู skill แรกของน้องแพนด้ากัน น้องแพนด้าจะโจมตีสามครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันศัตรูลงสอง turn อันนี้โหดมากเป็น skill อ่าเป็น skill แรกที่สามารถเปิดเกราะได้นะครับทุกคนแล้วก็หลายฮิตด้วยนะครับ แรงตาม defense ด้วยนะครับทุกคน ผมบอกก่อนเลยลด ลด defense ของศัตรูแรงตาม defense เราด้วยโอ้โหแบบสุดจัดอะตัวนี้ skill สัก skill สองนะครับผมเอ้ย skill แรกสิขออภัยด้วยฟาดฟันไปเปิดเกราะศัตรู บอกเลยว่า skill นี้เจ็บมากนะทุกคนเอาจริงๆโคตรจะเจ็บเลยโอเคไปสู่ skill สองนะผมสอนถอนเอฟเฟกต์ลดพลังของตัวเราออกทั้งหมดนะผมพร้อมกับ buff โจมตีสวนกลับเป็นเวลาสอง turn แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ buff ฟื้นฟู เอช พี ที่ติดอยู่บนหัวเรานะครับผมเมื่อเราได้ turn เราก็จะฟื้นฟู เอช พี ภายในตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมพร้อมกับพรรคพวกด้วยนะครับก็คือไอ้ buff ฟื้นฟูเนี่ยมันจะแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆด้วยแต่ว่า buff อาสวนกลับไม่ไม่ได้แจกจ่ายนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ปิ้ง ประมาณนี้นะผมขึ้นบนหัว นี่แต่ว่ามันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นให้ดูทำไมไม่รู้ ฝากปรับด้วยนะครับผมทุกคนจะได้เห็น buff เวลามาทดลอง skill นะโอเคมาสู่ skill ที่สามนะผมเป็น signature เป็น skill ติดตัวนะครับผม เมื่อไหร่ที่เราถูกโจมตีแถบพลังอ่าแถบเกจของเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกโจมตี คุณจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันของคุณด้วยนะครับผม โอเคประมาณอารมณ์ว่าถ้าเราโดนตีหนัก อะไรประมาณนี้พลังป้องกันเราก็จะสูงขึ้นและเราก็จะโจมตีเขาแรงขึ้นนะครับ อารมณ์ประมาณนี้เลยบางคนใช้กันซีกวอลก็เพราะแบบนี้เลยครับผม เมื่อเราโจมตีเหลือมันคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วสี่ลุมหนึ่งอย่างเงี้ย กลายเป็นหนึ่งลุมสี่อย่างเงี้ยโอ้โหน้ำตาแทบเล็ดอ่ะผมบอกเลยนะครับโอเคถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไป ดูใน RTA แล้วกันนะครับผมไม่ใช่ RTA สิ rta เดี๋ยวกดยากนั้นไปดูใน Arena แล้วกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำการให้ดูอิดเขา buff โล่ให้กับแพนด้าด้วยจะได้เห็น damage ชัดๆนะครับผมว่าเวลาแพนด้ามี defense อยู่บนหัวหรือว่า buff defense อยู่บนหัวมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมผมไม่ได้เอา lead ไปนะครับแพนด้าเป็น lead พลังป้องกัน พรรคพวกอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเนื้อหากิลนะครับผมซึ่งใน อาร์ ที เอ้ยไม่ใช่ขออภัยด้วยใน Arena มันไม่สามารถบวกได้นะครับโอเคไปลุย ไป โอเคครับผม โจมตีมาเรียบร้อย เมื่อกี้จินเขาโจมตีแพนด้ามาแล้วก็แพนด้าเข้า turn พอดีนะครับ ก็ทำการ skill สองล้าง buff ได้นะครับผม ล้าง buff ประมาณนี้พร้อมกับโต้กลับ แต่อาร์คเก็บไปได้แล้ว <laughs> ต้านทานน้อยจัดนะครับผม อาร์คทำการเก็บเรียบ โอ้โหสอง buff เรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแบบไม่ไม่ buff โล่ก่อนนะ แล้วก็โจมตีอาร์คนะครับผม damage อยู่ที่ดอกละ สองพันเก้า ดอกละ สองพัน กว่า สองพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับผม พอ buff โล่ปุ๊บ damage จะเท่าไหร่ ปึ้งปึ้งปึ้ง สี่พัน นะครับผม โหดร้ายถ้าไปกับพวกอ่าดูอิดที่สามารถชุบอ่าชุบได้ มี buff defense อยู่บนหัว หรือตัวอื่นที่มี buff defense นะครับผม แล้วไปเนื้อหากิวอีก จะ buff เรื่องของ defense เข้าไปอีกในลีกส่วนตัวนะครับผม ผมบอกเลยว่าแจ่มจัดนะ มา อารมณ์ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูตัวบางๆบ้างนะครับผม ลองดูตัวบางๆ ทุกคนจะได้เห็นภาพ อย่า stun สิ โต้กลับ โต้กลับ โอเค ลบโต้กลับไปอีกแล้ว นี่ครับผม กี้ไม่ได้เห็นภาพ แป๊บหนึ่ง My turn นั่นแหละ โจมตีเรา เปิด ปึ้งปึ้งปึ้งพันห้านะครับผม defense ตัว อ่า คิงน้ำมันน้อยนะครับผม โดนไปทีสี่พันห้า สำหรับ skill ตัวนี้ โอ้จะโพวกขนาดนี้ให้ตายเถอะ โอ้ my god แพนด้าจะเป็นตัวที่บางมากถ้าโดนเปิดเกาะนะครับผม ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย โดนแบบ damage หวบเดียวก็หายได้นะครับผม ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าสายนี้จะ จะโดนลุมไม่ได้ จะหนึ่งลุมสี่ไม่ได้ เพราะว่าบางคนอ่ะทำสอา rune อ่ะ stack แบบสวยมากก็หนึ่งลุมสี่ได้สบายนะครับผม มาได้ฟื้นขึ้นมา ดูดดูดเลือดไม่ได้ด้วยแม่งมีเกาะอยู่บนหัว ตายเถอะ เปิดเกาะกูอีกแล้วฮิวขึ้นมา อย่าเออ เฮ้ย ตาย เออ นั่นแหละ จะได้ไม่มีตัว damage สวนแล้ว แต่ดูอิดเนี่ยกำลังจะไป ไม่ได้ ต้องช่วยเพื่อนก่อน ต้องช่วยฮิว โอ้โห แพนด้าโดนเปิดเกาะอีกแล้วครับผม จินน้ำเรานี่ดีจริงๆ ตอนใช้กิววอลไม่เห็นจะดีดอย่างนี้บ้างเลย ให้ตายเถอะ เรียบร้อย ยังยังยังดูอิดเรายังถึกอยู่เฮ้ยทุกคน ดูอิดเรายังถึกอยู่ จัดไป จัดไป โอเค สามลุมหนึ่งมะเนี่ย โอ้ ตีไป ฮิวขึ้นมาอีก โอ้โห ตายเถอะ มา อย่าลบบัฟเราก็พอครับผม ไม่ได้อะไรมาก โอ้โห อาร์คน้ำผมทำมาดีเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ ลบแพนด้าเป็นว่าเล่น เนี่ย เวลาเราโดนหักเกาะนะครับผม แพนด้าจะเป็นตัวที่ ตีเบามากๆ เพราะฉะนั้นเวลาใช้แพนด้าระวังมอนอีกฝ่ายหนึ่งที่สามารถเปิดเกาะเราได้ด้วยนะครับผม มันจะเสียเปรียบมากๆ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ ตัวบางๆที่ไม่มีเปิดเกาะแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เป็น อืม ล้างบัฟไปด้วยแล้วกัน จะได้ดูเล่นง่ายๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ อีกแมตช์นะครับผม เปิดมา จัดบัฟดาบ บวก defense สวน ปักปักปัก ดอกละ สามพัน กว่านะครับผม ขึ้นมา กระแทก ดี <laughs> ดูอิดผมก็ไม่ได้ทำเป็นสาย damage นะทุกคน ถ้าทำเป็นสาย damage นี้โคตรแรง เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ดูอิดคอมเมนต์มาครับผม ผมทำให้ นี่ครับผมดอกละ สี่พัน ห้าพัน เมื่อกี้เห็นแวบๆ ปึกปึกปึก defense เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ปึกปึกปึก ดอกละ สามพัน สามพันหนึ่ง นะครับผม เมื่อกี้ไม่มี defense buff อยู่บนหัว ถ้ามี defense buff อยู่บนหัวจะ ดูดีกว่านี้ เปิดไป อี เอ็กซ์ ที แบบหายวบ มันเป็นตัวที่สามารถ support ในการเปิดเกาะเพื่อนก็ได้นะครับผม ให้แบบตัวอื่นแบบโจมตีแรงๆนะครับ มันสามารถทำได้อย่างดูอิดเป็นต้นเห็นไหม เปิดเกาะปุ๊บดูอิดสวนปึ้ง หมื่นสี่ นี่ไม่ได้ทำคีคีแดมด้วยนะ มาแพนด้าสวนต่อ ปึ้งปึ้งปึ้ง ดอกละ สี่พัน กว่านะครับผม โหดร้ายทารุณกรรมสุดๆ skill สองของ ดูอิดก็แรงนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่แรง เจอแบบเมื่อกี้สวนไปก็เจ็บเหมือนกัน ปึกปึก โอเค หวบ ตึ้ง ปึกปึกปึก เปิดเกาะไปเรื่อยๆ มันโจมตีสามฮิต ในสามฮิตนั้นก็มีโอกาสที่จะเปิดเกาะด้วยนะทุกคน มันสามารถ อ่า support ตัวเองได้ สามารถ heal ตัวเองได้ สามารถทำ damage ตัวเองได้ คือแบบ แพนด้าเป็นตัวที่ ยืนเดี่ยวได้อะสามารถยืนเดี่ยวได้นะครับผม โอเค เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ฮัลโหล เปิดเกาะแล้วใช่ไหม ฟาดฟันไปอีกรอบหนึ่งดอกละ สองพันกว่า สามดอกก็ อ่า หก น่าจะเกือบ เจ็ดพัน นะครับผม มี buff อ่า defense อยู่บนหัวก็น่าจะ ดอกละ ห้าพัน ก็หมื่น หมื่นห้า ประมาณนั้นนะผม หมื่นห้า หมื่นหก ต่อหนึ่งฮิต แล้วถ้ายิ่งเดี่ยวเดียวนี่คือเจ็บมากทุกคน บางทีธาตุไฟหายได้นะทุกคน ตัวบางๆธาตุไฟหายได้ก็มีนะ โอเคครับผม เป็นไงบ้างกับน้องแพนด้าธาตุลม ใครที่มีอยู่อย่าลืมปั้นน้องขึ้นมาด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมฝากด้วยแล้วกันครับ ถ้าหนึ่ง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาทำ คอน อ่า challenge แล้วกันนะครับผม มาทำ challenge เมื่อกี้จะพูดว่า content ขออภัยด้วย มาทำ challenge นะผมไลฟ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบาย